ชายคนหนึ่งเผลอหลับไปในระหว่างที่เกิดโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตของผู้คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงต้องเอาตัวรอดในโลกที่ล่มสลายนี้เพียงลำพัง earth abides ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ นี่เป็นครั้งที่สามที่อีชเดินทางไปยังส่วนใต้ของเมืองหิน เขาเชื่อว่ามันยังคงมีร่องรอยของแร่ไพไลท์ซ่อนอยู่ อย่างไรก็ตาม ระหว่างการสำรวจ นักธรณีวิทยาคนนี้กลับถูกงูหางกระดิ่งกัด เขาพยายามที่จะดูดพิษออก ขณะที่อีชควานหาโทรศัพท์มือถือ เพื่อขอความช่วยเหลือ เขากลับพลาดทำโทรศัพท์ตกลงไปในหลุม อีชวิ่งฝ่าป่า เพื่อพยายามกลับไปยังกระท่อมของตนให้ทันเวลา เพื่อติดต่อโรงพยาบาล แต่เมื่อไปถึง อีชกลับเริ่มรู้สึกไม่สบายและหมดสติลง ร่างกายของเขามันพยายามขจัดพิษออก ในชั่วโมงต่อมา อีชต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตและมีไข้สูง เมื่อตื่นขึ้นมาและมองดูมือของตน เขาก็เห็นว่ามือของเขามันบวมเป่ง แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังไม่สามารถลุกขึ้นไปขอความช่วยเหลือได้ ในคืนนั้น อีชสังเกตเห็นชายสองคนพยายามบุกเข้าไปในบ้านของเขา แต่เมื่อสองคนนั้นรู้ว่าผู้อาศัยอยู่ในกระท่อมป่วย พวกเขาก็ตัดสินใจจากไปโดยไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย ในอีกสองสามวัน อีชยังคงนอนอยู่ระหว่างความเป็นและความตายบนเตียง เมื่อเขาสามารถลุกขึ้นได้ อีชก็พบว่ารอยแผลที่มือมันเกือบจะหายสนิทแล้ว หลังจากดื่มน้ำเพียงไม่กี่อึก นักธรณีวิทยากลับไปนอนต่อและหลับไปจนถึงเช้า วันต่อมาเมื่อตื่นขึ้น อีชก็พบว่าตนหายดีแล้ว หลังจากล้างเนื้อล้างตัว อีชก็เดินไปที่รถ เขาสังเกตว่ามันเต็มไปด้วยฝุ่นราวกับว่าถูกจอดทิ้งไว้นาน เมื่อมาถึงซานฟรานซิสโก อีชก็พบว่าทั้งเมืองมันแทบจะไม่มีใครอยู่เลย เขาเริ่มค้นหาความจริง อีชพบร่างของผู้คนนอนเกลื่อนขณะเดินไปตามถนน เขาเจอยานพาหนะของทหารและร่างที่ถูกทิ้งไว้ในรถยนต์ บนป้ายเขาเห็นข้อความที่ระบุว่ารัฐบาลสหรัฐได้สั่งระงับศูนย์พักพิงชั่วคราว เนื่องจากการระบาดทั่วโลกจากเชื้อโรคที่ติดต่อได้ง่าย หลังจากอ่านข้อความนี้ อีชก็เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาหมดสติไป เขาขับรถไปยังบ้านพ่อแม่ของตน เมื่อไปถึงอิชก็พบว่าญาติของเขาถูกเชื้อโรคครอบงำและจัดการไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ขณะที่พวกเขากำลังรับประทานอาหาร เมื่อเข้าไปในห้องอิชก็พบร่างของพ่อบนเตียง และร่างของแม่ที่อยู่ในห้องน้ำ หลังจากร้องไห้อยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ขุดหลุมขนาดใหญ่ในสวนเพื่อฝังพ่อแม่ก่อนที่จะกล่าวคำอำลา ในคืนนั้นอิชได้นอนในห้องเก่าของตน เช้าวันต่อมา เขาตัดสินใจไปที่โบสถ์อิชพบร่างของผู้ศรัทธาหลายสิบคนที่ไปที่นั่นด้วย หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ต่อมาอิชได้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหยิบของใช้จำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอด เขาพยายามออกจากเมืองแต่กลับพบว่าสะพานถูกปิด อิชตระหนักได้ว่าทางออกเดียวของเขาคือถนนสายหลัก เขาขับรถต่อเนื่องไม่หยุดจนไปถึงลอสแอนเจลิส ที่นั่นก็ว่างเปล่าเช่นกัน หลังจากแช่น้ำร้อนในสระบนดาดฟ้าอยู่สักพัก อิชตัดสินใจไปที่บาร์ เขาตกใจเมื่อได้พบกับคู่รักคู่หนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน พวกเขาชื่อมิลตันและแอน เมื่อรู้ว่านักธรณีวิทยายังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมา มิลตันจึงแสดงวิดีโอที่อธิบายถึงโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตของผู้คนนับล้าน เมื่อไม่กี่วันก่อน มิลตันและแอนมาพบกันที่โรงแรมแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็จมอยู่กับการดื่มเพื่อลืมความสูญเสียของผู้คนที่รักซึ่งค่อยๆตายไปทีละคน เช้าวันต่อมาผู้รอดชีวิตทั้งสามรับประทานอาหารที่มิลตันจัดเตรียม อิชเผยว่าเขาวางแผนที่จะออกไปค้นหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ แต่เขากลับได้รู้ว่าทั้งสองคนนี้กำลังวางแผนที่จะจบทุกอย่างลง ดูเหมือนว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของโรงแรมจะทำงานได้อีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ จนถึงตอนนั้นพวกเขาจะมีอาหารและเครื่องดื่มไม่จำกัด แต่เมื่อไฟฟ้าถูกตัด สิทธิพิเศษทั้งหมดที่มีจะสิ้นสุดลง ทั้งคู่จะจบทุกอย่างลงเมื่อถึงตอนนั้น เมื่อได้ยินแบบนั้น อิชก็สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกออกไปสู่โลกกว้างเพื่อหาทางรอดอื่น หลังจากทุกสิ่งที่ผ่านพ้นมา ทั้งสองก็ไม่มีความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนานกว่านี้ พวกเขาไม่เห็นจุดหมายของการมีชีวิต เมื่อได้รู้แบบนั้น อิชจึงตัดสินใจที่จะจากไปเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียสติและคิดสั้นแบบนั้นไปด้วย เขาขับรถไปอย่างไม่มีจุดหมาย เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ด้วยความหงุดหงิด เขาเหยียบคันเร่งเต็มที่ และหยุดเมื่อได้เห็นสุนัขที่ยืนอยู่กลางถนน อิชตัดสินใจรับเลี้ยงสุนัขตัวนั้น และตั้งชื่อให้มันว่าลักกี้ หลังจากพาสุนัขขึ้นรถ อิชก็ขับรถกลับไปยังเมืองของตน เขาหยุดที่ห้องสมุดและเลือกหนังสือในหัวข้อต่างๆ เพื่อศึกษาโดยไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อิชตัดสินใจกลับไปที่บ้านของพ่อแม่พร้อมกับลักกี้ เขาสร้างกิจวัตรใหม่ร่วมกับสุนัขของตน ตลอดหนึ่งปี ทั้งคู่สามารถยึดมั่นในชีวิตได้ อิชพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เสียสติ แม้จะมีช่วงเวลาที่หวั่นไหวบ้าง เมื่อก่อน อิชเคยมองว่าความสันโดษเป็นพรอันยิ่งใหญ่ แต่เมื่อไม่มีโอกาสพบปะผู้คนอื่นอีกต่อไป เขาก็ตระหนักได้ว่าความเหงาคือหนึ่งในคำสาปที่เลวร้ายที่สุด วันหนึ่ง ขณะมองไปที่ขอบฟ้า อิชก็ได้เห็นควันที่ลอยออกมาจากปล่องไฟ ความหวังที่หลับไหลในตัวเขามันถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง ในตอนบ่าย อีชได้ตัดสินใจไปที่บ้านหลังนั้น เขาได้พบกับผู้หญิงที่ชื่อเอมมา เธอตกใจและคว้าปืนลูกซองมาป้องกันตัว แต่เมื่อรู้ว่าอิชไม่เป็นภัย เอมมาก็ตัดสินใจชวนเขาเข้ามาในบ้าน เอมมาเล่าว่าเธอเพิ่งมาถึงเมืองนี้เมื่อไม่กี่วันก่อน ขณะดื่มชา เอมมาก็เล่าถึงการเดินทางมาซานฟรานซิสโกของเธอ เธอชวนให้อิชค้างคืนที่บ้าน เพราะมันเริ่มที่จะมืดแล้ว เช้าวันต่อมา แทนที่จะจากไปตามลำพัง อิชกลับตัดสินใจชวนเอมมาให้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน นั่นก็เพื่อพวกเขาทั้งคู่จะได้ช่วยเหลือและเป็นเพื่อนกัน หลังจากสำรวจบ้านใหม่ เอมมาก็เริ่มตรวจสอบคุณภาพดินในสวน เพื่อดูว่ามันจะสามารถปลูกพืชได้หรือไม่ อิชรีบไปตัดเชือกที่เขาแขวนไว้บนเพดาน แม้แต่ตัวเขาเองก็เคยคิดที่จะจบทุกอย่างลง หลังต้องทนทุกข์อยู่คนเดียวมานาน ตอนนี้ในเมื่อเขาพบคนอื่น อิชก็เริ่มเห็นจุดหมายของการมีชีวิตต่อไป เมื่อตรวจตู้กับข้าว เอมมาก็พบว่ามันมีหนูระบาดในบ้าน อิชพาเธอไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้เคียงเพื่อซื้อยาพิษ เมื่อมาถึงร้าน ทั้งคู่ก็แยกกันไปด้วยรถเข็นสองคัน เพื่อหาของที่ต้องการ เอมมาตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นร่างของแม่ลูกที่นอนอยู่บนผืน แม้ผ่านพ้นหลายเดือน แต่เธอก็ยังไม่เคยชินกับการเห็นร่างที่กระจายอยู่รอบตัว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็พร้อมจะต่อสู้เพื่อการเอาชีวิตรอดจนถึงที่สุด ในไม่กี่วัน เอมมาและอิชก็ปรับตัวเข้าหากัน ราวกับว่าทั้งสองอยู่ด้วยกันมาโดยตลอด เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองก็ได้กลายเป็นคนรักกัน พวกเขาก็สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ทั้งคู่ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของตนไปเรื่อยๆ ด้วยความตื่นเต้นที่จะสร้างครอบครัวใหม่กับเอมมา อิชได้ออกไปหาแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้บ้านมีไฟฟ้าใช้ แต่มันกลับเกิดอุบัติเหตุจนทำให้ข้อเท้าแตก โชคดีที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากเอมมาในการรักษาแผล เธอบอกว่าเธอรู้สึกคิดถึงการอยู่ท่ามกลางผู้คน เมื่ออิชหายดี เอมมาก็บอกเขาว่าเธอตั้งครรภ์ แต่แทนที่จะดีใจ อิชกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับข่าวนี้ เขากังวลว่าเขาจะไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของภรรยาระหว่างคลอด หรือมอบชีวิตที่ดีให้กับลูกได้ อย่างไรก็ตาม เอมมาก็สามารถทำให้เขาสบายใจได้ วันต่อมา อิชไปที่ห้องสมุดเพื่อหาหนังสือเกี่ยวกับสูติศาสตร์ ภรรยาของเขาจะไม่มีโรงพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ คอยช่วยเหลือเมื่อถึงเวลาคลอด ในอีกไม่กี่เดือน เอมมาพยายามรักษาสมดุลของอาหาร แต่แล้ววันหนึ่ง จู่ๆ เธอก็เริ่มรู้สึกอยากกินเนื้อ อิชจึงออกไปล่าสัตว์ แม้รู้สึกไม่ดีที่ต้องยิงวัว แต่อิชก็ทำใจทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อเลี้ยงครอบครัว เขาใช้คำแนะนำจากหนังสือเพื่อแยกชิ้นส่วนเนื้อ ขณะทำงาน อิชก็เริ่มรู้สึกไม่สบาย และต้องพักผ่อนเพื่อฟื้นตัว หลังจากแยกชิ้นส่วนที่ต้องการจากสัตว์ อิชก็รีบกลับบ้านและประกอบแผงโซลาร์เซลล์จนเสร็จ เมื่อปราศจากนักล่าตามธรรมชาติ หนูก็เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว และครองถนนของซานฟรานซิสโก ในตอนกลางคืน ทั้งคู่สังเกตเห็นหนูจำนวนมากที่ใกล้เข้ามา พวกเขารีบกำจัดขยะก่อนที่หนูจะบุกเข้าไปในบ้าน ขณะที่เอมม่ายิงเพื่อหยุดหนูจากการข้ามรั้ว อีชก็จุดไฟเพื่อกำจัดขยะ เขายังเผาศพวัวที่ล่าเมื่อวันก่อน เพราะกลิ่นของมันจะดึงดูดหนู อย่างไรก็ตาม แผนนั้นมันกลับแทบไม่ได้ผล หนูยังพยายามบุกเข้าไปในบ้าน ทั้งคู่รีบเข้าไปในบ้านและปิดผนึกประตู และหน้าต่างด้วยเทปเพื่อป้องกันการระบาด แต่เมื่อปิดทางออกทั้งหมด อิชก็พบว่าลักกี้ติดอยู่นอกบ้าน เขารีบเปิดประตูเพื่อช่วยสุนัขของเขา ในขณะนั้นเอง หนูหลายสิบตัวก็บุกเข้าไปในบ้าน อิชใช้เวลาทั้งคืนเพื่อกำจัดหนู หลังจากจัดการหนูเสร็จ เขาก็รีบช่วยเอมม่ารักษาแผลของลักกี้ โชคดีที่สุนัขรอดชีวิต เมื่อวันเวลาผ่านไป หนูก็เริ่มถูกกำจัดโดยแมวข้างถนน ที่เอาตัวรอดได้ดีกว่าสุนัข เมื่อถึงเวลาที่ลูกของเอมม่าจะเกิด เธอก็ได้รับการสนับสนุนจากสามีอย่างเต็มที่ ถึงแม้จะไม่มีแพทย์ช่วยเหลือ แต่ทั้งคู่ก็สามารถให้กำเนิดทารกชื่อเฮเธอร์ได้โดยไม่มีภาวะแทรกซ้อน ในปีที่หกหลังวันสิ้นโลก อิชกำลังกลับบ้านหลังจากล่าสัตว์ทั้งวัน เขาเผลอขับรถชนสัตว์บนถนน เมื่อลงไปตรวจสอบว่ามันเป็นสัตว์อะไร เขาก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขาวิ่งตามเพื่อพยายามจะคุยกับเธอ เด็กสาวกลัวและพยายามผลักไสเขา แต่เมื่อรู้ว่าอิชไม่มีเจตนาร้าย เธอก็ยอมให้เขาเข้าใกล้ในที่สุด เด็กหญิงคนนั้นชื่อว่าเอวี อิชบอกเธอว่าเขาแต่งงานแล้วและมีลูกสองคน เขาและภรรยาก็อยู่กับคู่รักอีกคู่หนึ่ง เขาบอกว่าเอวีสามารถมาอยู่ด้วยกันได้ถ้าเธอไม่มีที่ไป แต่แทนที่จะเข้าร่วมกลุ่ม เด็กสาวกลับตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าเพียงลำพัง และเมื่ออิชกลับไปที่รถ เอวีกลับเดินตามมาและซ่อนตัวอยู่ที่ท้ายรถบรรทุก เมื่อถึงบ้าน อิชก็แนะนำครอบครัวให้รู้จักกับเอวี แต่เด็กสาวกลับยังคงเงียบ อิชตัดสินใจให้เวลาเธอปรับตัว ตอนรุ่งสาง โมรินนำอาหารเช้ามาให้เด็กสาว แต่เอวีกลับโจมตี และไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าใกล้ อย่างไรก็ตาม ด้วยเวลาและความอดทน โมรินก็สามารถชนะใจเด็กสาวได้ ขณะที่เอวีกำลังอาบน้ำ โมรินก็ตัดสินใจตรวจดูของในเป้ของเธอ เธอพบสมุดบันทึกที่มีภาพวาดที่น่าสะพรึงกลัว โมรินเตรียมห้องเพื่อต้อนรับแขกใหม่ ในขณะเดียวกัน อิชและจอชออกไปล่าสัตว์ พวกเขาพบกระท่อมที่เอวีเคยอยู่กับครอบครัว แม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับครอบครัวของเอวี แต่ทั้งคู่ก็รู้ได้ทันทีว่ามันมีบางสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อกลับถึงบ้าน พวกเขาก็อ่านจดหมายที่โมรินพบในเป้ของเด็กสาว พวกเขาค้นพบว่าเอวีหยุดพูด เพราะบาดแผลทางจิตใจที่เธอได้รับ ครอบครัวตัดสินใจรับเลี้ยง เพื่อให้เธอมีโอกาสใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างมีความสุข ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ลูกคนที่สามของเอมม่าและอิชก็เกิดมา มันทำให้ทั้งคู่ดีใจเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งปีต่อมา ขณะที่เด็กๆเล่นอยู่ในสวน จู่ๆอีชก็ได้ยินเสียงของคนเข้าใกล้ เขาคว้าปืนออกไปตรวจสอบพร้อมกับเอมม่าและจอร์จ พวกเขาพบกับครอบครัวของมอนลี ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธออ่านข้อความที่อิชและเอมม่าเขียนไว้บนกำแพงเมื่อเจ็ดปีก่อน และตัดสินใจมาหาพวกเขา หลังจากให้อาหารพวกเขา โมรินและจอชก็เผยว่ามันมีบ้านที่ว่างในละแวกนั้น หากพวกเขาสนใจอยู่ต่อ แต่อิชกลับไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ เขาเผยต่อภรรยาว่าเขาไม่ไว้ใจคนกลุ่มนี้ ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่เอมม่าก็สามารถโน้มน้าวให้เขาให้โอกาสได้ วันต่อมาอิชออกไปหาอาหารกับพวกเขา ระหว่างการค้นหามอนลี่บุกเข้าไปในโรงพยาบาลร้าง และเผชิญหน้ากับสุนัขข้างถนนเพื่อหาเสบียง หลังจากขับไล่พวกมันด้วยถังดับเพลิง จีนก็เปิดตู้ยาและเก็บทุกอย่างที่พกได้ เธอเคยเป็นหมอมาก่อน เมื่อเวลาผ่านไป อิชก็เริ่มรู้สึกว่าเขาสามารถไว้ใจคนแปลกหน้าทั้งสามได้ สัญชาตญาณของเอมม่าก็พิสูจน์ว่าเธอคิดถูก เมื่อจีนตั้งครรภ์ครอบครัวก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น จีนได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนใหม่เพื่อดูแลทารก ไม่นาน โมรินก็ได้ให้กำเนิดลูกคนแรกของเธอ จอร์จตื่นเต้นที่จะได้เป็นพ่อ ในไม่ช้าทั้งสามครอบครัวก็ได้กลายมาเป็นชุมชนเล็กๆ พวกเขาร่วมกันจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับลูกๆ วันนั้นเกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำ เด็กสาวรู้ว่าลักกี้ไม่อยู่ที่บ้าน ด้วยความกังวลเกี่ยวกับสุนัขของเขา อิชจึงรีบออกไปตามหามันท่ามกลางสายฝน เขาได้พบร่างของลักกี้ที่อยู่ใต้ต้นไม้ที่ล้มจากลมพายุ เมื่อได้ยินเสียงร้องของสามี เอมม่าก็ตระหนักได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเข้าไปปลอบโยน พอรู้ว่าอิชรักสุนัขตัวนั้นมากเพียงใด เช้าวันต่อมา อิชฝังลักกี้ในสวนของบ้าน ขณะที่เขาทำงาน อิชก็บังเอิญเห็นเสือภูเขาที่เข้ามาใกล้เพื่อโจมตีเด็กๆ เขากระโดดเข้าไปขวางหน้าสัตว์และเริ่มต่อสู้ เมื่อเอวีเห็นชายที่ช่วยเธอจากป่าถูกเสือภูเขาข่วนและกัด เอวีจึงตัดสินใจพูดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ด้วยเสียงร้องขอของเด็กสาว มันก็ทำให้ผู้ใหญ่คนอื่นมาถึงทันเวลา มอลลี่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนในการรักษาแผลของอีช หลังจากสามีได้รับการรักษาที่จำเป็น เอมมาก็รีบออกไปล่าเสือภูเขา เธอจัดการมันด้วยการยิงสามนัด หลังจากการฟื้นตัวไม่กี่สัปดาห์ อีชก็สามารถเดินได้อีกครั้ง เขาเริ่มฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ไม่กี่ปีต่อมา เฮเธอร์ ลูกสาวของอีช และเลฟ ลูกชายคนโตของจีน ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทั้งคู่ตัดสินใจเดินทางรอบประเทศ เพื่อสำรวจโลกนอกซานฟรานซิสโก หลังจากกล่าวลากับพ่อแม่ พวกเขาก็ออกเดินทางพร้อมสัญญาว่าจะกลับมาก่อนฤดูหนาว ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ครอบครัวได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง อีชไปที่อ่างเก็บน้ำเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ระหว่างทางเขากลับได้พบรถเทรลเลอร์ที่เต็มไปด้วยผู้รอดชีวิต เขาขับรถกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ด้วยความระแวง อิชพบว่ามันเป็นการยากที่จะไว้ใจคนแปลกหน้า แต่ชาลีซึ่งเป็นคนแปลกหน้าที่เขาพบกลับตามมา และพยายามผูกมิตร หลังจากแนะนำตัว ชายคนนั้นก็ถามว่าอิชและครอบครัว สามารถให้ที่พักกับเขาสักคืนจะได้ไหม เอมมาชวนพวกเขาให้มารับประทานอาหารเย็น ระหว่างการสนทนา ชาลีเผยว่าเขามีเครื่องเจาะ เขาเต็มใจที่จะใช้มันเพื่อขุดบ่อน้ำในที่ดิน ในอีกสามวันต่อมา ชาลีและทีมของเขาทำงานอย่างหนักเพื่อหาน้ำ เพื่อเป็นการตอบแทน ชาลีขอให้อิชช่วยเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อให้พวกเขาสามารถเดินทางต่อเมื่อบ่อน้ำเสร็จ แต่จากการสังเกตพฤติกรรมของผู้มาเยือน อิชก็เริ่มสงสัยว่าพวกเขาอาจวางแผนที่จะยึดครองที่นี่ แต่เมื่อบอกเอมมาถึงความไม่ไว้ใจของชาลี เอมมากลับตำหนิเขา เธอบอกว่าอิชต้องเรียนรู้ที่จะไว้ใจผู้คนมากกว่านี้ เพื่อจัดระเบียบความคิด อิชตัดสินใจเดินเล่นในป่าเพียงลำพัง แต่เขากลับหลงทาง เมื่อค่ำลง เอมมาที่เริ่มเป็นกังวลก็เตรียมที่จะออกไปตามหาสามี แต่เมื่อเธอกำลังจะออกไป อิชกลับปรากฏตัวขึ้น เขาได้รับการตำหนิจากภรรยา แต่เมื่อเธอรู้ว่าสามีต้องการเวลาส่วนตัว เพื่อจัดระเบียบความคิด เอมมาก็ตัดสินใจที่จะให้อภัยเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็เริ่มเชื่อว่าอิชอาจจะคิดถูกเกี่ยวกับชาลี เช้าวันต่อมา คนในครอบครัวดำเนินภารกิจขุดบ่อน้ำต่อ หลังจากทำงานหลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบน้ำบาดาล แต่ความดีใจของอิชก็ถูกทำลาย เมื่อความสงสัยของเขาได้รับการยืนยัน ชาลีเผยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปจากที่นี่ คืนนั้นหลังจากการเฉลิมฉลอง ชาลีก็โจมตีเอวี่ในโรงนา เมื่อได้ยินเสียงร้องของเด็กสาว อิชก็รีบเข้าไปช่วย ทุกคนพยายามตกลงว่าจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่าชาลีเป็นภัย เมื่อได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เอมมาก็ไม่ลังเลที่จะตัดสินใจว่าพวกเขาต้องจัดการชาลี เธอได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนทุกคน ด้วยค้อนในมือ อิชไปที่รถเทรลเลอร์ของชาลี เพื่อขอให้เขาออกจากที่นี่ไป แต่ชายคนนั้นกลับปฏิเสธ เอมมาและครอบครัวปรากฏตัวพร้อมปืน ชาลีหัวเราะเยาะพวกเขา เมื่อเห็นว่าชายคนนั้นมั่นใจว่าจะทำร้ายครอบครัวของเขาและหนีรอดได้ อิชจึงโกรธจัดและเข้าไปตีชาลีด้วยค้อน คืนนั้น ชาลีถูกจัดการด้วยการตีศีรษะหลายครั้ง ร่างของเขาถูกทิ้งลงในมหาสมุทร เช้าวันต่อมา อิชและเอมมาไปแจ้งข่าวต่อสมาชิกในทีมของชาลี อิชให้ตัวเลือกว่าพวกเขาจะอยู่ต่อหรือจากไปกับไซรัส ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของชาลี ทุกคนรู้ถึงนิสัยที่น่าสงสัยของผู้นำของตน ดังนั้นมันจึงไม่มีใครคัดค้านกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาลี ทุกคนหันหลังให้กับเพื่อนของตัวเอง หลังจากถูกขับออกจากชุมชน ไซรัสก็จากไป แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เขาก็กลับมาขอร้องให้คนอื่นๆยอมรับเขากลับเข้าสู่กลุ่ม อย่างไรก็ตาม อิชกลับปฏิเสธ เขารู้ว่าไซรัสเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด และตั้งใจจะช่วยชาลียึดครองที่นี่ สามปีผ่านไป เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น จู่ๆ โจอีลูกชายคนเล็กของอิชและเอมมาก็เริ่มแสดงอาการของโรคเดียวกัน ที่เกือบทำให้มนุษยชาติสูญสิ้น ไม่นาน เชื้อโรคแพร่กระจายไปยังสมาชิกคนอื่นในชุมชน แม้ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการเห็นลูกป่วย อิชก็รู้สึกดีใจ เมื่อรู้ว่าเฮเธอร์กลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่ปัญหาคือในระหว่างการเดินทาง เรฟนั้นได้เสียชีวิตลง เมื่อได้ยินเช่นนี้ อีชก็เริ่มเชื่อว่าเขากำลังถูกลงโทษจากการจัดการชาลี เพื่อหายามาให้เพื่อนและครอบครัว อีชจึงข้ามสะพานซานฟรานซิสโกด้วยจักรยาน เขาบุกเข้าไปในโรงพยาบาลร้าง แต่กลับไม่พบอะไร อิชเข้าไปในโบสถ์และสวดขอการอภัยสำหรับการกระทำของเขา สิ่งที่เขาทำมันผิด แต่เขาไม่เชื่อว่าลูกๆควรต้องมาชดใช้ความผิดของเขา อิชขอร้องให้เขาถูกจัดการแทนโจอี้ เมื่อรู้ว่าลูกชายคนโตจะไม่มีวันกลับบ้าน จีนจึงถามกับเฮเธอร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮเธอร์เล่าว่าระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้พบกับลูกศรสีแดง ทั้งสองตระหนักว่าการค้นหาผู้คนมันพาพวกเขาไปไกลกว่าที่วางแผนไว้ พวกเขาตัดสินใจจะกลับบ้าน แต่ก่อนเดินทางกลับ ทั้งคู่ก็ได้ตั้งแคมป์บนยอดเขาเพื่อพักผ่อน พวกเขาถูกคนแปลกหน้าบุกเข้าโจมตี มันต้องการอาหารทั้งหมด เลฟพยายามปกป้องตัวเองและเฮเธอร์ แต่เขากลับถูกมีดแทงที่ท้อง เมื่อเห็นแฟนหนุ่มบาดเจ็บ เฮเธอร์ก็รีบขว้างขวานใส่และจัดการกับศัตรู เธอพยายามหยุดเลือด แต่เลฟกลับเสียเลือดมากและไม่รอด เช้าวันต่อมา คอรีถามถึงลักษณะของชายที่จัดการเลฟ เฮเธอร์อธิบายถึงรอยสักบนแขนของเขา คอรีตระหนักว่ามันเป็นไซลัสที่โจมตีเลฟ แต่ตัดสินใจเก็บข้อมูลนี้ไว้กับตัว ในขณะเดียวกัน อิชพยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยลูกชาย ทุกคนในแคมป์ที่ติดเชื้อเริ่มฟื้นตัว ยกเว้นแค่เพียงโจอี้ที่อาการแย่ลงทุกวัน วันหนึ่งหลังจากนอนป่วยอยู่หลายสัปดาห์ ในที่สุดโจอี้ก็ไม่สามารถต้านทานได้และเสียชีวิตลง อิชจมอยู่กับความเจ็บปวดจากการสูญเสีย หลังจากลบข้อความที่เอมม่าเขียนบนกำแพง อิชก็ขับรถไปที่ห้องสมุด เขาเริ่มทำลายทุกสิ่งที่พบ เพราะนั่นเป็นสถานที่โปรดของโจอี้ แต่โดยเวลาและการสนับสนุนจากภรรยา ในที่สุดอิชก็สามารถก้าวต่อไป เขาเริ่มมีความหวังสำหรับอนาคตที่สดใส วันหนึ่ง ระหว่างการเดินเล่นในป่าเพียงลำพัง อิชก็ได้เห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม เขาตระหนักว่าสิ่งที่เขาหวังไว้ได้เกิดขึ้นแล้ว โลกเริ่มฟื้นตัว หนึ่งปีหลังจากการสูญเสียลูกชาย อิชก็พบสมุดบันทึกเก่าของโจอี้ ในนั้นลูกชายของเขาได้บันทึกความอัจฉริยะทั้งหมดลงไป แม้จะไม่มีโอกาสเข้าเรียนมหาวิทยาลัย แต่เขาก็สามารถออกแบบต้นแบบของเครื่องแปลงความถี่วิทยุ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ ที่มีอยู่ในโลกสมัยใหม่ ที่เขาไม่เคยเข้าถึงได้ จากการอ่านความคิดของลูกชายในสมุดบันทึก อิชก็พบว่าโจอี้ฝันถึงการพบผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และแบ่งปันสิ่งประดิษฐ์ของเขากับคนอื่นๆ เพื่อเป็นเกียรติแก่ความทรงจำของลูกชาย อิชจึงตัดสินใจใช้บันทึกของโจอี้เพื่อสร้างอุปกรณ์วิทยุเพื่อค้นหามนุษย์คนอื่นๆที่ยังเหลือรอด อิชเริ่มโครงการนี้โดยความช่วยเหลือจากเพื่อน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันเพื่อติดต่อกับอาณานิคมอื่นๆ เมื่อเห็นสามีหมกมุ่นกับโครงการใหม่ เอมม่า จึงตัดสินใจพาเขาออกไปสนุกเพื่อจัดเกมเบสบอลกับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเฮเธอร์ก็เล่าถึงลูกศรที่พบระหว่างการเดินทาง ซึ่งเธอและเลฟติดตามเป็นเวลาหลายเดือน ตามที่เด็กสาวบอก ลูกศรพวกนั้นจะมาพร้อมกับลำดับตัวเลข เมื่อได้ยินเช่นนี้ อีชจึงวิ่งกลับไปที่วิทยุ เขาเชื่อว่าการปรับความถี่ตามตัวเลขที่เฮเธอร์จำได้ จะช่วยติดต่อผู้รอดชีวิตคนอื่น ด้วยความตื่นเต้นที่จะพบคนที่มีชีวิต เอมมาและชาวอาณานิคมอื่นๆก็รีบตามอิชไป พวกเขาดีใจที่ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่ชื่อเพเนโลพี ผู้หญิงคนนั้นเผยว่าเธออาศัยอยู่ในชุมชนที่มีคน เจ็ดสิบเจ็ด คน ที่นั่นเคยเป็นอุทยานแห่งรัฐ ห่างจากซานฟรานซิสโกไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในสัปดาห์ต่อมา อิชและเพื่อนๆได้เดินทางไปที่นั่น พวกเขาเข้าร่วมกับคนในชุมชนนั้น เพื่อสร้างอาณานิคมที่ใหญ่ และแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม หลังจาก ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่เริ่มต้นของวันสิ้นโลกที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อิชก็ได้ส่งมอบค้อนของเขาให้แจ็ค ซึ่งเป็นหลานชายของเขา อิชรู้สึกโชคดีที่ได้มีโอกาสพบหลานๆของตน แทนที่จะเลือกยอมแพ้ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าเพิ่งคิดที่จะยอมแพ้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ